กลับมาใน Toilet Tower Defense อีกครั้งซึ่งวันนี้คือคลิปที่เหมาะสมกับสายฟรีที่สุดแล้วเพราะว่า คลิปที่มาเนี่ยสายเติมทั้งคลิปที่มามีแต่ตัวโหดทั้งนั้นเลยละวันนี้เราจะ มาสอนฟาร์ม กันในเรื่องของสายฟรีนะอ่ะอาจจะไม่มีตัวฟาร์มก็แนะนำเป็นเจ้า Toxic Upgrade Titan Cameraman เนี่ย เท่านี้ฟาร์มดีมากๆแล้วก็ใช้ไปเล่นโหมด Nightmare อันนี้เหมาะมากขอขายตัวทิ้งแป๊บนึงนะ มีตัวตั้งร้อยก็สิบแปดตัวอ่ะ ขาย โอ้ยเยอะที่สุด Trick or Treat มันสุ่มไม่ยาก อ่ะ อะไรเพื่อน มีตัวอะไรโอ้ไม่แย่ Eternal ด้วยไม่แย่มี Eternal อย่าว่าเรากากนะเพราะว่า ตัวเราโหดทั้งนั้นเลย เนี่ยมีทั้ง Hyper ใคร ใครมีก็เพื่อนเราได้ส่วนใครไม่มีก็ไม่ว่านะ เพราะว่าบางคนจะเป็นสายฟรีอยู่แล้วบางคนอาจจะไม่ไม่ค่อยมีดวงอะไร หรือว่าอาจจะมาไม่ทันกล่อง Into the Titan Crest ซึ่งถูกเอาออกไปแล้วน่าเสียดายมากกล่องแฟนแมนก็ด้วย ซึ่งมันเป็นกล่องที่เราชอบมากๆกล่องแฟนแมนเนี่ยเพราะว่าจริงๆอยากอยากได้ Titan Fan Man มากแต่ว่า สุ่มยังไงก็ไม่ออกสักทีออกจากแฟนแมนนะ โอ้โหน่าเสียดายนะเจ้ากล่อง Titan Fan Man อ่ะวันนี้กลับเข้าเรื่องกันต่ออ่ะแนะนำให้ใช้ Toxic เป็นตัว damage หลัก อินฟลูเอนเซอร์เป็นตัวฟาร์มใครที่ไม่มีตัวฟาร์มแบบดีๆให้นะ ก็ให้ใช้ Speaker แม่รถฟาร์มก็ได้นะหรือถ้าใคร ถ้ามีคนให้มาก็ใช้เจ้าตัวนี้ได้แล้วก็ Magic Cameraman ถ้าใครงบเยอะใช้เจ้า Speaker Repair Drone อ่ะลืมบอกเลยตัว damage หลักอะถ้าเกิดว่าใครงบเยอะแบบ เยอะไม่ได้แบบไม่ได้เยอะไม่ได้น้อยประมาณหลักพันอะไปซื้อเจ้าแอสโตมา แต่ถ้าใครแบบงบเยอะมากๆก็ให้ไปซื้อก็ให้ไปเอ่อ ซื้อเจ้า Hyper มาหกพัน gem ในตลาดหรือถ้าใครงบเยอะแต่ก็ Titan Fan Man แล้วก็ฟาร์มได้เหมือนกันในหมวดในแม่อะ ด่านที่เราจะเลือกบางคนอาจจะไปฟาร์ม Toilet City ใช่ไหมแต่เราจะไปฟาร์ม Palm Paradise กันซึ่งมันเป็นด่านประจำอ่ะมาแล้วเราเลือกหมวดแล้วใช่ไหม ให้เราวางอินฟลูเอนเซอร์ก่อนอย่าเพิ่งไปวาง Toxic นะเพราะ Toxic มันแพง ตอนต้นนะ Toxic มันแพงสองพันเลย อ่ะ ให้เราวางอินฟลูเอนเซอร์แล้ว แล้วก็ แล้วก็รออีกทีเพื่อเอาลืม auto skip <laughs> ลืม auto skip เฉย อ่ะให้เรารออีก เราจะวางอินฟลูเอนเซอร์สามตัวสาเหตุที่เลือกอินฟลูเอนเซอร์มา มากกว่าซันต้าเนี่ยเพราะอินฟลูเอนเซอร์เนี่ย ผลิตเงินได้โหดกว่าซันต้าช่วงต้นเกม แต่ว่าท้ายสุดแล้วซันต้าก็ดีกว่าดีเพราะว่าซันแต่ถ้าใครแบบ แบบเออไม่มีงบอ่ะก็ซื้ออินฟลูเอนเซอร์นี่แหละเจ็ดสิบห้า gem ในตลาดที่เจอมาเมื่อเช้า แล้วก็ถ้าใครงบเยอะซันต้าไปเลยห้าร้อยหกร้อย gem อะประมาณนี้ อ่ะเราจะวาง Toxic ได้ประมาณ wave ที่ห้านะ เราจะมีเงินอยู่ที่สองพันหกร้อยห้าสิบ โอเค อ๋อตอนมีเงินอยู่ที่ สองพันหกร้อยห้าสิบ ให้เราวาง Toxic ไว้ประมาณตรงนี้นะ โอเค ให้เราวางไว้ตรงนี้นะ เพื่อจะให้เขาเคลียร์ได้หมด ให้โทรศัพท์ไม่ดีก็สามารถปิด กราฟิกได้นะ โดยที่เขามาตั้งค่าตรงนี้แล้วก็เปิด Logic X เอาไว้ก็ อ่า วางเจ้า Toxic ไปเลย นี่ อาจจะทำ lag ได้นะตัว Toxic อะถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบแบบ lag ๆอะ ตอนมีงบน้อยก็ไปเอาซอก็ใช้เป็นตัวอื่นก็ได้นะไม่ใช่ที่ไม่ใช่ Toxic อะ ถ้าใครงบเยอะอะบอกเลยว่า Astro แน่นอน
เฮ้ย แกงบอลเปล่า
อ่า อัพอินฟลูเอนเซอร์ก่อน
เออ แกงอื่นไม่เป็นไรเอาแกงจะกินแกงบอล
อัพให้หมด
เฮ้ยเยเยเยตุ่มไปทำตาสองชั้นมา
ใส่ที่เลือก Toxic มาเพราะว่า Toxic อะมันดีสุดละ ที่ใช้ฟาร์มนะถ้าแนะนำให้ซื้อตัวนี้มีติด ไอ ดี ไว้สักสองตัว
ไอ้ทัศน์เขาก็บอกเออ
สองสามตัวถือก็
ตุ่มไปทำตาสองชั้น
อะไรที่ดีนะใน อ่ะมันตีติดพิษด้วยไงเวลามันจะได้แบบไม่
บอกสิบอกตาอ้วนบอก
สามารถสกัดมอนที่จะหลุดออกมาได้
แกไปทำตาสองชั้นมา เดี๋ยวเดี๋ยวก็กลัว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 อื่นแล้ว
เออนั่นแหละ แล้วก็ Toxic อะ cooldown ช่วงต้นเกมเร็วกว่าตัวอื่นด้วย ก็คือเริ่มต้น ศูนย์จุดสองห้า ใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่
เป็นทุกตัวเลยนะที่เป็น ยู ที ซี อ่ะ ถ้า Cameraman ธรรมดาก็เริ่มต้น ศูนย์จุดสองห้า Titan Speakerman ไม่ Titan Camera Upgrade ก็ ศูนย์จุดสองห้า
ใส่บาตรใส่บาตรข้าวต้มมาซื้อ
เริ่มต้น ซอน่าจะศูนย์จุดสองห้า ศูนย์จุดสองห้า เริ่มต้น
เออทำนี้ที่บ้านก็ทำอะไร
Toxic ก็ ศูนย์จุดสองห้า เริ่มต้น Astro ก็ ศูนย์จุดสองห้า เริ่มต้น โอ้โห
โทรโทรมา
Titan Cameraman นี่มันเป็นอะไรกับศูนย์จุดสองห้า
แกบอลป่ะวัน
ใช่ไหม อ่ะให้เราอัพตัวฟาร์มเงินให้ครบก่อน
วันนั้นไปฟังสวดไอ้ไอ้ไปไอ้พระพระท่านก็ชวนไปก็เลยเออไปทำเฮ้ยศาลานี่มันรื้อมาตั้งนานแล้วนะ
แล้วก็กลับมาอัพ Toxic ยู ที ซี นะ แล้วก็มันอัพกลับมาอัพ Toxic
เออศาลาสวดมัน
อ่ะอัพเป็นเลเวลสองไป
ต้องสองห้องนั่นแหละ
ให้เขาตีได้แบบ
โอ้ โหไม่เห็น
ให้เขาทำได้ดี แล้วก็ทำ damage ได้ดีนะ โอเค อ่ะแล้วเดี๋ยวเขาก็จะเคลียร์พรุ่งนี้ด้วยนะ สาเหตุที่เลือก Toxic มาอีกผลอีกผลนึงก็คือ
ยายตุ่มก็บอกว่า
วงเริ่มต้นอ่ะมันกว้าง วงเริ่มต้นมันก็ยี่สิบละ ไม่ได้เร็ว อ้าวกล้องทำไมเป็นแบบนี้ ไม่เป็นไรทั้งหมด
อย่าอย่าลืมแกงบอลก็แล้วกัน
กลับมาเหมือนเดิมแล้ว อ่ะ ให้เราอัพ Influencer Cameraman
ใช่ใช่
หรือใครจะอัพ Toxic ก่อนก็ได้ แต่ว่าให้แนะนำนะไปอัพ Influencer ก่อน เพราะว่า
แล้วทีนี้มีแต่คนสวยเลยทำตาสองชั้นนี่
Toxic อะใช้เงินเยอะกว่า Influencer อีกนะ
เออ เออบอกที
โอเค ถ้าเกิดว่ามันไม่ไหวก็สามารถอัพ Toxic หรือไม่ก็วาง Toxic เพิ่มก็ได้นะ อันนี้ไหวไงเพราะว่า เรื่องสูตรแบบนี้ ถือว่าเป็นสูตรที่ดีมากอีกสูตรหนึ่งนะ เมื่อก่อนฟาร์มดีสุดน่าจะเป็น Titan Peasant Man แหละ แต่ว่ามันโดน nerf ไง เดี๋ยวเราลองใช้ดูสูตรของ Titan Peasant Man อ่ะ ถ้ามันใช้ไม่ได้แล้วก็ เสียดายด้วย เสียใจด้วย Toxic อะมันราคาถูกแล้วเหมาะกับสายฟรีแบบผู้เล่นใหม่มากกับที่มี gem น้อยอ่ะ หรือถ้าใครเติม Robux ได้ก็ไปเติมเพชรแล้วก็ซื้อแอสโตแล้วก็ซื้อแบบตัวโหด เอามาลงด่านในแม่เล่นนั่นแหละ แต่ว่าจำไว้นะถ้าเกิดว่าเติมเพชรแล้วอย่าอย่าลืมที่จะซื้อซันต้าหรือไม่ก็อินฟลูเอนเซอร์นี่แหละ เพราะว่าอินฟลูเอนเซอร์กับซันต้าเนี่ยมันคือตัวฟาร์มเงินใช่ไหมล่ะ อ่ะหลุดออกมาเขาไม่เราจะไม่กังวลหรอกเนื่องจากว่า เขายังเดินมาตรงนี้ได้อยู่แต่ เราจะวางเพิ่มก็ต่อเมื่อมันหลุดออกมาจากตรงนี้ อ่ะ เมื่อมันหลุด เมื่อมันมีตัวหลุดออกมาจากตรงนี้แล้วเลือดมันแบบยังเยอะอยู่ก็ให้ พยายามเก็บเงินเข้าไว้แล้วก็วาง Toxic เพิ่มแบบ วาง Toxic เพิ่มให้แบบวาง Toxic เพิ่มแบบให้มันทำ damage ได้พอ โอเค อ่า สังเกตได้ว่าอินฟลูเอนเซอร์โดนปรสิตสิงใช่ไหมให้รอก่อน หรือบางคนอาจจะไม่รอแบบให้ unit ฆ่าเลยอ่าแบบนี้อ่ะ ซึ่ง Toxic กับมันตี splash ด้วยไงก็เลยเลือกพี่แกมาเพราะว่า ไอ้ Toxic ยู ที ซี อ่ะมันตี splash ใช่ไหมแล้วก็ เอ่อ อีกอย่างหนึ่งนะเจ้า Toxic อ่ะมัน ทั้งตี splash แล้วก็ตีเร็วด้วยแถมตีแรงด้วย damage ตั้งเก้าพันโอเค ให้ Toxic จัดการไปก่อนแล้วค่อยอัพพี่แกอีกอีกขั้น อ่ะ ตอนนี้เงินพอแล้วก็อัพเกรดพี่แกอีกขั้นหนึ่ง แล้วก็จะให้ Toxic เก็บหมูไป แนะนำนะอย่าไปอยู่ตรงนี้ lag แน่นอนเนี่ยเนี่ยเนี่ย lag ยัง lag เลยเนี่ย โอ้โห อ่า Toxic มันมีตัว Cat Toilet หลุดออกมาจากตรงนี้ใช่ไหม ไม่ต้องกลัวหรอกเพราะว่า Toxic เพราะว่ามันอยู่ในวง Toxic แล้วถ้าเกิดว่าอัพ Toxic มาเป็นเลเวลที่สี่อะเลเวลของพี่แกคือเลเวลเท่าไหร่เลเวลเท่าไหร่นะห้าหรือไม่ก็หกเนี่ยแหละเลเวลหกเลเวลหกแอสโตก็เลเวลหกแต่ ยู ที ซี max ที่เลเวลแปดเลยนะถือว่าอัพแพงมากแต่ว่าลูกเล่นเขาเยอะไง ยู ที ซี อ่ะ ซึ่งซอเราไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่าซอมันทำ ดี พี เอส ไม่ค่อยดี สามหมื่นสี่แต่อาจจะเหมาะแหละสำหรับสายฟรีแบบมือใหม่อ่ะเพราะว่า ดี พี เอส มันแรงใช่ไหม แต่ว่ามันจำ ดี พี เอส เข้าเข้าเขากูแม่นเลยนะแต่ว่า อาจจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะเนื่องจากว่าซอเนี่ยมันตีเดี่ยวไง เพราะตี splash และ ยู พี ซี ก็ตี เอ โอ อี ส่วนถ้า Cameraman ธรรมดาก็ตีเดี่ยว แต่เนี้ยให้แบบซื้อตัวตีหมู่แบบโหดๆแบบ Toxic แบบแอสโตอะไรเงี้ย แล้วถ้าเกิดว่ามีคนแบบดวงดีเจอแอสโตแบบขายสักศูนย์เพชรเนี่ย เออเคยเจออยู่แต่ตอนนั้นมึงไม่ทันอะสมัยนั้นยังไม่มีแอสโตด้วยซ้ำ ใครมันตั้งขาย ศูนย์ gem เนี่ย ถ้าดึงได้นะโอ้โหเก่งขึ้นมาเลยอะสมัยนั้นยังแบบตัวยังไม่เก่งเลยแบบ มีแค่ ตัวแบบไททันธรรมดาร่างธรรมดาแบบนั้น mythic ก็ยังไม่ค่อยมีแต่ตอนนี้เริ่มเก่งขึ้นแล้วแล้วก็พัฒนาขึ้นมาก ในการเล่นในการเล่น Toilet Tower Defense เนี่ย อาจริงนะเล่นมาหนึ่งปีแล้วยัง ยังไม่เคยบ่นเกมนี้เลยว่าเกมนี้มันไม่ดี ตอนนั้นเริ่มเล่นตั้งแต่จำได้นะว่าประมาณเอ่ออีเวนต์ฮาโลวีนแล้วแต่ว่า มาไม่ทันซะก่อนไม่ดิเล่นตอนที่มันมีอัปเกรดมันตอนที่มันมีสมัยอัปเกรด Cinema Titan ไอ้ไอ้ไม่ใช่อัปเกรด Cinema Titan อัปเกรด Titan Cinema Man อัปเกรด Cinema Titan มันอีกแบบหนึ่ง อ่ะให้เรา จัดการไป แนะนำนะให้วาง Toxic อะแค่ประมาณสามตัวพอ ถ้าเป็นแบบแอสโตอะส่งตัวก็ไหวแล้วเพราะว่าแอสโต slow หกสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมแต่ Toxic ก็ slow แค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เอง ผมว่าก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นหรอก อ่ะอัพ Toxic ตัวหนึ่ง แล้วใครคิดว่าไหวแล้วก็เอาเวลาไปทำอย่างอื่นเช่นอ่านหนังสือทำการบ้านเล่นเกมอื่นอะไรอย่างเงี้ยก็ ทำได้รอจนกว่ามันจะชนะ ไปแบบยาวได้เลย ซึ่งถามว่าเราเริ่มเก่งตอนไหนช่วงอีเวนต์อีสเตอร์เราก็เริ่มเก่งละ แล้วก็ตอนนั้นก็กลับไปแบบเลเวลเดิมเหมือนเดิมแบบไม่ค่อยมีตัวเล่นแต่หลังจากที่ซื้อ hyper มาจาก claim shop ซึ่งเป็นตัวแรกที่ซื้อมาจาก claim shop ก็เก่งทันที แล้วก็ซื้อตัวอื่นมาจาก claim shop จนสุดท้ายซื้อจาก claim shop ไม่ได้แล้วเพราะว่า ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะถ้าเห็น unit แบบบางตัวก็แสดงว่าไป trade มาอย่าง Creator Pencil เนี่ยไม่ได้ซื้อมาเอาไป trade มาเอาเจ้า Sniper Cameraman ไป trade มา โอเค ปล่อยให้ Toxic จัดการไปก่อน แต่ถ้าใครแบบ lag นะ ปิดไอ้นี่เอาไว้เลย เปิด เปิดไอ้นี่เอาไว้เลย ยูโร จี เอฟ เอ็กซ์ อะ เปิดเอาไว้ แล้วก็แบบซูมหน้าจอแบบนี้เลยแบบไม่ต้องกลัว lag แล้ว มันก็จะมีข้อเสียอยู่แบบไม่เห็นคลิป เอาเผื่อเผื่อขายไปไม่เป็นไร Toxic เนี่ยมันใช้เงินเยอะแบบเยอะจริงๆนะ ขั้นสุดท้ายทั้งหมื่นห้า ซอยไม่เท่าไหร่ แต่ว่าแลกมากับ damage แล้วก็ ดี พี ที่น้อยซอ เสียงก็ดังด้วย เหมือนกับ ยู ที ซี ร่างแรกเลยอะ พอๆกันแหละ ยู ที ซี กับซอ ยู ที ซี ร่างแรกกับซอ ยู ที ซี อะ พอๆเลย โอเค ให้อัพซอ ให้อัพ Toxic ไปก่อน ไม่ใช่ซอ โอเค เกือบดับกี่ไปแล้ว ถ้าให้วางแบบนี้ก็น่าจะได้นะ ใช้ได้แหละ วาง แนะนำนะให้วางแบบตรงที่มันวางดีๆ แต่ระวังมั่วนะ ไม่ได้เน้นตำแหน่งการวางเน้นแบบ มั่วจะสุดตอนไหน ซึ่ง ใครที่มี luck potion เนี่ย อันนี้หาได้อยู่แล้วจากการ เอ่อ ไอ้ไม่ใช่ coin potion เนี่ย อันนี้หาได้แน่นอนการันตีแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ สายฟรีก็หาได้ไม่ได้ไม่แบบต้องเติมอะไรอย่างเงี้ยแบบแต่ว่าเมื่อก่อนน่ะต้องเติมหลังจากที่มี อัปเดต reward ขึ้นมาคือ จะสะดวกสำหรับสายฟรีมากๆ แล้วก็ ดีสำหรับมือใหม่ ซึ่งเราก็เป็นสายฟรีแต่มีแอตโตเนี่ยนะ <laughs> เรามีแอตโตเนี่ยนะ คืออะไรก่อนแอตโตมันเติมใช่ไหมล่ะ แต่บางคนก็หาเพจแอตโตมาแบบขายฟรีอะไรเงี้ย ตอนนี้ราคาแบบตกมาแบบประมาณอยู่ที่เจ็ดร้อยกว่า gem แอตโตอ่ะ ถือว่าถูกมาก อ่ะแต่มันจะมีเจ้าสว่านมิวแทนมาใช่ไหมล่ะ ก็ให้ Toxic จัดการได้อยู่ดี อ่ะมันนีโร่ใช่ไหมล่ะ รอก่อนรอ ตอนนี้เรามาถึง wave ที่สี่สิบแล้ว ยังไม่มีอะไรหลุดออกมา อ่ะ เปิดนี่ดีกว่า แต่ว่าไปอยู่บนอื่นดีกว่าอยู่ตรงอื่นเพื่อที่จะไม่ให้ lag Toxic น่าจะใช้เงินประมาณสี่หมื่นกว่าละ อาจจะประมาณนั้น อ่ะรออีกตัวไม่รู้ว่าสี่หมื่นหรือเปล่า เอออาจจะเยอะกว่านั้น Toxic นะจริงมันก็โหดแหละแต่ว่ามันก็ไม่ได้ กักอะไรขนาดนั้นถือว่ามันตัวสำหรับมือใหม่เลย ตอนนี้มาถึง wave ที่สี่สิบห้าแล้วซึ่ง ยังไม่มีตัวไหนหลุดออกจาก เส้นตรงนี้เลยเพราะว่าเนื่องจากว่า Toxic อะสามารถผ่านไอแม่ได้นะ ซึ่งอะไรเป็นอะไรที่ตอบโจทย์สายฟรีได้แบบดีมากๆซึ่งสายฟรีคิดว่ามันโกงไหมส่วนเราอะ คิดว่ามันไม่ค่อยโกงแล้วเพราะว่า เรามีตัวโหดๆอื่นที่มันโหดกว่าอย่างเช่น Hyper Astro Cinema อะไรเงี้ยไม่ใช่ Cinema Mythic นะ Cinema Godly แต่ Cinema Godly รู้สึกว่าไม่ค่อยโหดแล้วแต่ว่าตอนนี้ก็ยังโหดอยู่แบบยังไม่ได้ตก meta ไอ้ที่ตก meta แล้วจริงๆไททันคล็อกแน่นอน แต่ว่าก็ยังไม่แต่ว่าไม่ได้อยากจะบูลลี่พี่แกนะแต่ว่ามันก็ตก meta ไปบ้างแล้ว อย่าง Titan Sigma Man อะไรเงี้ยตก meta ไปแล้ว ดี พี เอส น้อยมาก อ่ะจริงนะ Titan Sigma Man อะ ดี พี เอส น้อยกว่า Toxic อีก Titan Sigma Man ถ้าเทา ดี พี เอส เท่าไหร่ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลาเฉลย ดี พี เอส แค่สี่หมื่นมีเสียงเตือนนะ ดี พี เอส แค่สี่หมื่นโอ้โหน้อยมาก แต่ว่าในอนาคตอาจจะโดน buff ก็ได้อะจริงนะ ดี พี เอส มันไม่ได้สี่หมื่นตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ดี พี เอส มันสามหมื่นห้าตอนแรกอะ แล้วมันก็โดน buff มาใหม่ๆคำถามคือทำไมเราถึงมายืนตรงนี้เหรอถ้าเกิดว่าไปยืนตรงนู้น ให้ดูมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดเราไปยืนตรงนู้น เห็นแล้วใช่ไหม เห็นแล้วใช่ไหม นี่คือสาเหตุทำไมเราต้องมายืนตรงนี้เห็นแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ ซึ่งเราไม่ต้องกลัวว่า Toxic มันจะโดน stun เพราะว่าเรามี Medic Cameraman มาช่วย อ่ะ wave ห้าสิบปิด auto skip ได้แต่ว่าใครจะไม่ปิดก็ได้นะมันไม่ได้แบบไป wave ที่ห้าสิบเอ็ดหรอก มันจะจบที่ wave ห้าสิบนี่แหละแม้จะปิดก็ตาม แม้จะปิดหรือเปิดยังก็จบอยู่ดีไม่ได้ไปต่อ โอเคตอนซึ่งจะใช้เวลาประมาณสิบ สิบเจ็ดนาทีสิบเอ็ดวิ ถือว่าไม่เลว ไหนดูตรงนี้สิ โอ้โห <laughs> ไม่ได้ต่างเลยไปเมื่อกี้เลยอ่ะโอ้โห ให้ยืนหลังให้ยืนตรงแบบหาที่ยืนเอาไว้เพื่อที่ให้ไม่ให้โดนกราฟิกของ Toxic อ่ะ มาดูบอสกัน อ่ะ ดูนะดูนะ อ่ะบอสหลุดไปใช่ไหมเราต้องวางเพิ่มใช่ไหม ให้เราวาง Toxic เพื่อเพื่อที่จะสกัดบอสเอาไว้ โอเค เรียบร้อยแล้วก็จะชนะ และนี่คือวิธีการฟาร์มของสายฟรีซึ่งสามารถเอามาสุ่มตัวนี้ได้อะถ้าใครอยากได้แบบ Active Test อะไรอย่างเงี้ยก็ทำได้ก็สุ่มได้เหมือนกันนะ แต่ว่าซึ่งตอนเนี้ย Active Test อะอาจจะเป็นสิ่งที่ต้องการในตลาดสูงมากๆเนื่องจากว่าดูความสามารถเขาดิ ดีเพชแสนสามไอ้บ้า โอ้โห อัปเกรด cinema อัปเกรดไทย cinema แค่เจ็ดหมื่นอยู่เลย อ๋อเราไปซื้อตัวนี้มาในตลาดประมาณถูกถูกมากชีสดิวแมน ก็ซื้อแทนท็อกซิกได้นะ ไม่กี่ gem เอง เอาแล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะ <laughs> แล้วใครมาทำไมมันเป็นอย่างนี้ อ่ะ จะสุ่มอะไรก็ได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากสุ่ม X ยู ที เอส อ่ะ ต้องหาเหรียญให้ได้เยอะๆหน่อย หรือว่าใครมี gem แบบเยอะอยู่แล้วอ่ะ ก็ไปซื้อได้นะ ขอรับรางวัลตรงนี้กันเดี๋ยวนึงมันกดยากหน่อย ไม่น่าอัปเดต ไม่น่าเอานี้เข้ามาเลยนะ มันจะยากมาก เชื่อปะกดไปได้สักที อันนี้ไม่ได้เก้งแบบกดที่อื่นนะ มันกดไม่ได้นะเดี๋ยวกดให้ดูเลยเนี่ย เนี่ยมันกดไม่ได้เอาได้แล้วได้แล้วเอากดไม่ได้ เมื่อกี้มันกดได้อยู่ ไม่น่าปิดเลย กดไม่ได้ อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบไปได้แค่นี้แหละ เจอกันใหม่คลิปหน้า